สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 181 คำถามถามว่ามาตรา 33 เริ่มใช้มาตั้งแต่พ.ศ.อะไร น่าจะหมายถึงพรบประกันสังคมมาตรา 33 ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นข้อความที่มีใจความว่า เป็นลูกจ้าง จะต้องเป็นผู้ประกันตน อันนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ แต่ว่าใจความคือ ถ้าเป็นลูกจ้างต้องเป็นผู้ประกันตน นี่คือใจความสำคัญของมาตรา 33 ครับ มีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2533 แล้วครับ แม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขในภายหลังนะครับ แต่ว่าใจความสำคัญก็ยังเหมือนเดิมก็คือ เป็นลูกจ้างต้องเป็นผู้ประกันตน เดี๋ยวผม พาไปดูนะครับ พรบประกันสังคมนี่คือฉบับ ปี 2533 นะครับ มาดูมาตรา 33 ครับ ให้ลูกจ้างที่อยู่ในข่ายบังคับแห่งพระราชบัญญัตินี้เป็นผู้ประกันตน เห็นไหมครับ ใจความสำคัญก็คือเป็นลูกจ้างต้องเป็นผู้ประกันตน และต่อมาครับมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ เป็นข้อความที่ใช้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ มาดูที่มาตรา 33 ให้ลูกจ้างซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์และไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์เป็นผู้ประกันตน ใจความสำคัญก็คือเป็นลูกจ้างก็ต้องเป็นผู้ประกันตน แต่เพียงแต่ว่าลงรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของอายุครับ คือของเก่าเนี่ย ไม่ได้กำหนดอายุ เอาไว้นะครับ ก็คือ บอกเอาไว้ว่าแค่เป็นลูกจ้าง แล้วก็เป็นผู้ประกันตนเลย แต่ว่าของใหม่ที่มีการปรับปรุงแก้ไขเมื่อปี 2537 นะครับ แล้วก็ไม่มีการแก้ไขอีกนะครับ ก็คือใช้แบบนี้มาตั้งแต่ 2537 แล้วนะครับ ก็คือให้ลูกจ้าง ซึ่งมีอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์และไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์เป็นผู้ประกันตน ลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนอยู่แล้วตามวรรคหนึ่ง เมื่อมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์และยังเป็นลูกจ้างของนายจ้าง ซึ่งอยู่ภายใต้บังคับแห่งพระราชบัญญัตินี้ ให้ถือว่าลูกจ้างนั้นเป็นผู้ประกันตนต่อไป นี่ครับ ก็หวังว่าคงจะได้คำตอบนะครับสำหรับคำถามที่ถามว่ามาตรา 33 เริ่มใช้มาตั้งแต่พ.ศ.อะไรนะครับ ถ้าเป็นใจความว่า เป็นลูกจ้างต้องเป็นผู้ประกันตนก็คือตั้งแต่ 2533 แล้วครับ หรือถ้าจะบอกว่าเป็นใจความแล้วก็รายละเอียด ที่มีผลถึงปัจจุบันนี้ ก็ต้องบอกว่ามีมาตั้งแต่พ.ศ. 2537 แล้ว รวมไปถึง มาตรา 39 และมาตรา 40 ด้วยนะครับ ก็มีมาพร้อมกันเริ่มต้นตั้งแต่ 2533 เหมือนกันนะครับ ใจความสำคัญ ของเก่ากับของปรับปรุงใหม่เนี่ย ก็ยัง มีเค้าโครงเดิมนะครับก็คือมาตรา39คนที่ออกจากการเป็นลูกจ้างเนี่ยอยากเป็นผู้ประกันตนต่อไปก็ไปแสดงความจำนงนะครับมาตรา40ก็คือคนที่ ไม่ได้เป็นมาตรา39ไม่ได้เป็นมาตรา33นะครับหรือว่าไม่ได้อยู่ภายใต้บังคับของพรบนี้นะครับ สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนได้นี่คือมาตรา40นะครับ ก็ คงจะ ได้คำตอบนะครับหรือคุณอยากจะรู้เกี่ยวกับพวกสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับถ้าจะถามว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆของผู้ประกันตนตามมาตรา33เนี่ยเริ่มบังคับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มมีเก็บเงินมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมแนะนำให้ไปดูคลิปที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้นะครับจะเป็นวิวัฒนาการของการเรียกเก็บเงินสมทบในกรณีต่างๆนะครับว่ามีการเรียกเก็บเริ่มต้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมาเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ในภายหลัง แบบละเอียดเลยนะครับยังไงก็ไปดูที่คลิปนั้นได้นะครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ก็ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามและจะไปดูคลิปที่ผม บอกว่า วิวัฒนาการของการเรียกเก็บเงินสมทบแต่ละกรณีนะครับก็ผมขึ้นให้ดูที่นี่แล้วนะครับก็คลิกเข้าไปดูได้เช่นเดียวกันครับแล้วพบกันใน EP ถัดไปสวัสดีครับ